ที่ดินแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้พิเศษสำหรับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมความงดงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันนะครับ และจะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่ง อยู่ทางด้านหลังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเพียง สามร้อย เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่บนภูเขามาพร้อมกับอากาศที่เย็นสบาย ลมพัดผ่านตลอดทั้งวันช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด องศา พัดความหนาวเย็นมาจากเทือกเขาหิมาลัย ส่วนแปลงที่ดินฝั่งทางนี้เป็นทางด้านหลัง เรามาดูรายละเอียดที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด เจ็ดไร่ สองงาน ห้าตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง สี่สิบสอง เมตร ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่ดินแปลงนี้มาพร้อมกับความสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภค ครบครัน น้ำประปา ไฟฟ้า สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมีครบ ราคาขายไร่ละ แปดล้านห้าแสนบาท ราคานี้ราคาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในย่านบ้านพักรีสอร์ทพูลวิลล่า ร้านอาหาร ร้านกาแฟอีกหลายแห่ง ส่วนเรื่องการเดินทางก็ยิ่งสะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์ พิษณุโลก หนึ่งจุดสอง กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่สิบห้า กิโล ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็มีอีกหลายแห่งนะครับ จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ยี่สิบเจ็ด กิโล ทุ่งกังหันลม อำเภอเขาค้อ ยี่สิบเก้า กิโล ส่วนแหล่งของกินของใช้ แหล่งช้อปปิ้ง ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ ก็มีอีกมากมาย ปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราอยู่บนถนน หมายเลข สิบสอง ก็อีกหลายปั๊ม เราจะให้ท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศมุมสูงกันก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นวิวสวยๆบนภูเขา เห็นสถานที่ใกล้เคียง เห็นบ้านพักรีสอร์ทพูลวิลล่า ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรานะครับ และเห็นเส้นทางการเดินทางเข้าออกที่แสนจะสะดวกสบาย ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงเดียวที่สวยที่สุดอยู่ในย่านนี้ และก็ยังอยู่ใกล้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมากที่สุดด้วยนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม และก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ ใครที่มาจังหวัดเพชรบูรณ์จะต้องมาสักการะบูชากราบไหว้ ขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ ส่วนบนภูเขาก็ยังมีต้นไม้ มีป่าไม้ มีแหล่งน้ำ มีลำธารอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ส่วนบ้านพักรีสอร์ทพูลวิลล่าแถวนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาพักกันเต็มเป็นประจำ ส่วนร้านอาหาร ร้านค้า ร้านกาแฟ ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมายเช่นเดียวกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากสำหรับท่านที่ต้องการ อยากจะทำธุรกิจบ้านพัก รีสอร์ท พูลวิลล่า ร้านอาหาร ร้านกาแฟอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หรือจะซื้อเก็บเก็งกำไร หรือซื้อไว้ให้ลูกให้หลาน ต่อไปในอนาคตที่ดินแปลงนี้มีราคาสูงเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศา อำเภอเขาค้อของเราก็จะมีทะเลหมอกสวยๆอยู่หลายจุด ส่วนอากาศที่หนาวเย็นพัดพามาจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ของทิเบต อำเภอเขาค้อของเราจึงมีอากาศที่ดีเย็นสบายตลอดทั้งปี อากาศที่บริสุทธิ์ได้รับโอโซนที่บริสุทธิ์นะครับ ทุกๆวัน ร่างกายก็จะแข็งแรง ร่างกายก็จะสดชื่นอยู่ทุกวันนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนลาดยางด้านหน้าแปลงที่ดินกันแล้วนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมพื้นที่ด้านหน้าแปลงที่ดิน และพื้นที่ด้านในแปลงที่ดินกันนะครับ แต่พื้นที่ด้านในแปลงที่ดินของเราตอนนี้มีหญ้าขึ้น มีต้นไม้ขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ ท่านเจ้าของที่ดินคนเดิมก็จะเคลียร์ตัดต้นไม้ให้นะครับ ท่านจะเอาต้นไม้ต้นไหนไว้ต้นไหนออก บอกทางทีมงานของเราได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะมีทีมงานมาตัดมาเคลียร์บริเวณพื้นที่ภายในด้านในแปลงที่ดินให้นะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ติดถนนลาดยางความยาวขนานตามถนน สี่สิบสอง เมตร ตรงนี้ตรงเสาไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นแนวเขตแดนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาวด้านนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้า เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ยาวลึกลงไปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังความยาวก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เมตร ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะวิ่งออกไปบนถนนหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับ ถัดจากแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นร้านกาแฟฟิโนลาเต้ และโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าตักหมอ ส่วนตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเราก็เป็นรีสอร์ท เป็นร้านอาหารนะครับ เป็นรีสอร์ทที่สวยมาก รีสอร์ทแห่งนี้ มีลูกค้ามาพักกันเป็นประจำ ที่ดินของเราเป็นพื้นที่เนินสโลปเป็นพื้นที่ภูเขา ไม่ชันนะครับ ไม่เป็นเหว พื้นที่ใช้สอยได้ทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนเป็นกำแพงปูนตรงนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ยาวลึกลงไป ที่ดินของเราเป็นรูปแปลงตามเอกสารเป็นรูปแปลงที่สวยนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งออกไปทางวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ออกไปบนถนนหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์พิษณุโลกประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมพื้นที่ด้านในแปลงที่ดินกันเลยนะครับ บริเวณพื้นที่ด้านในแปลงที่ดินของเราก็จะรกๆหน่อยนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมบริเวณพื้นที่ด้านในแปลงที่ดินของเราเป็นบางส่วนนะครับ สาเหตุที่ท่านเจ้าของที่ดินขายที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นเพราะท่านมีที่ดินหลายแปลง และท่านก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ท่านไม่ได้ให้คนเช่านะครับ ท่านปล่อยที่ดินแปลงนี้ไว้ต้นไม้ก็ขึ้นหญ้าก็ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของที่ดินคนใหม่ ท่านสามารถที่จะบอกทีมงานของเราได้นะครับ ว่าท่านจะเอาต้นไม้ต้นไหนไว้ต้นไหนออก ทางทีมงานของเราก็จะมีทีมงานที่เข้ามาเคลียร์ให้กับท่านได้เลยนะครับ ทางเจ้าของที่ดินคนเก่า ท่านเคลียร์ให้ฟรีเลยนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ